สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ผมอาครับ
หนูใบเตยค่ะ
วันนี้เราจะมาทำไมกันเอ่ย
ค่ะวันนี้นะคะเราจะมาดูความคิดเห็นของเพื่อนๆกันนะคะ เกี่ยวกับเรื่องการจอดรถจักรยานยนต์ในมหาวิทยาลัยของเราค่ะ
วิทยาลัย ว่าถูกต้องหรือไม่ถูกต้องอย่างไรนะครับ
ใช่ค่ะ
มีปัญหาเช่นไรบ้าง
ใช
เราจะสอ่บถามกันนะครับว่าเป็นเช่นไร
ค่ะ
เดี๋ยวเราไปติดตามชมกันเลยดีกว่า
ค่ะตามมาเลยค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรครับ
มิวนี่ค่ะ
นี่ <laughs> นิวนี่เลยนะครับ ขอรบกวนถามนิวนี่หน่อยนะครับว่า นิวนี่มีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับการจอดรถจักรยานยนต์ในมหาวิทยาลัยบ้างครับ ในความคิดเห็นส่วนตัวนะครับ
ในความคิดเห็นนะคะที่จอดรถมันแคบไปอะค่ะ
อืมแคบไป
มันไม่พอกับจำนวนนักศึกษาในมหาวิทยาลัยค่ะกว่าที่จะหาที่จอดรถได้มันต้องใช้เวลาค่ะบางที่มันก็ตรงนั้นเต็มตรงนี้เต็มควรจะหาที่ได้งบประมาณมาค่ะมาหาที่จอดรถดีกว่าเอาไปสร้างตึกอะค่ะ
อ๋อประมาณนี้นะครับ
เพราะว่าที่จอดรถตอนนี้มันรู้สึกว่าไม่เพียงพออะค่ะ
<laughs> ครับมีเพียงเท่านี้นะครับ
ค่ะ
ครับผมครับ
สวัสดีค่ะขอสัมภาษณ์หน่อยนะคะไม่ทราบว่าชื่ออะไรคะ
สวัสดีค่ะ ได้ค่ะ ชื่อแป้งค่ะ
คุณแป้งนะคะ คุณแป้งคะคุณแป้งมีความคิดเห็นยังไงคะกับการจอดรถจักรยานยนต์ในมหาวิทยาลัยแห่งนี้ค่ะ
อืการจอดรถในมหาวิทยาลัยเหรอคะต้องบอกเลยว่าหาที่จอดยากมากเลยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือแบบบางคันเงี้ยค่ะคือแบบมันสามารถจอดได้สองคันนะแต่แบบคันเดียวเงี้ยค่ะก็คือแบบขวางโลกมากเลยคือเหมาเลยอะค่ะเป็นสองคันก็เลยทำให้พื้นที่ในการจอดเนี่ยค่อนข้างที่จะแบบ ก็เลยค่อนข้างที่จะแบบจอดยากไปหน่อยค่ะก็คืออยากจะฝากตรงนี้ด้วยค่ะว่าควรจะปรับปรุงหาที่จอดที่ดีแล้วก็ที่สำคัญก็คืออยากให้แบบมีที่ร่มมากกว่านี้เพราะว่ารถมันร้อนสงสาร
อ๋อโอเคค่ะค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณคุณแป้งมากเลยนะคะขอบคุณค่ะ
ได้ค่ะขอบคุณค่ะ
เราจะมาสัมภาษณ์กันต่อเลยนะครับชื่ออะไรครับ
ชื่อมาดครับ
ครับมาดนะครับมาดมีความคิดเห็นเกี่ยวกับ การจอดรถจักรยานยนต์ในมหาวิทยาลัยอย่างไรบ้างครับ
ก็คือนะครับช่วงเช้าๆนะเท่าที่มาเรียนนะครับก็คือจะได้พบเห็นว่าบางครั้งนะครับ ที่จอดรถสำหรับมอเตอร์ไซค์อาจจะไม่เพียงพอนะครับแล้วก็ มันไม่ค่อยร่มนะครับมันจะอยู่กลางแดดเนี่ยนะครับก็คืออาจจะทำให้แบบ มอเตอร์ไซค์ของเราแบบได้รับ ความเสื่อมเสียหรือว่า
เสียหาย
เสียหายครับผม
แล้วพูดถึงเรื่องสถานที่จอดรถนี่มีเยอะอยู่ใช่ไหมครับ
สถานที่จอดรถ จะถามว่ามีเยอะไหมก็ เท่าที่รู้ก็ประมาณสัก3ที่นะครับ3-4ที่ถ้าถามว่าเยอะนี่ก็พอสมควรนะครับ แต่ว่า
ไม่ล่ม
ครับผมมันไม่ร่มแล้วก็ไม่ค่อยสะดวกสบายมันจะแออัดไปหน่อยครับแต่ละที่นะครับครับ
มีความคิดเห็นเพียงเท่านี้นะครับ
ครับผม
ครับขอบคุณมากครับ
ครับ
เมื่อไหร่วิดีโอจะเสร็จครับ
แป๊บนึงครับสักครู่
ทำอะไรอยู่ครับ
ลอกการบ้านครับ
ลอกการบ้านนะครับแหมวิชาอะไรครับ
อังกฤษครับ
อังกฤษนะครับโอ้โห
ไม่มีอะไรทำกันใช่ไหมนะ
วิดีโอพวกกูเมื่อไหร่จะเสร็จ
<laughs> โอเคครับต่อจากประเด็นเมื่อกี้เลยนะครับ เราก็เห็นกันไปแล้วนะครับสำหรับ การจอดที่ถูกต้องและไม่ถูกต้อง เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าคนในมหาวิทยาลัยมีความคิดเห็นกันอย่างไร ไปดูกันก่อนเลยครับเดี๋ยวตามไปครับ สวัสดีครับ ผมอยู่กับคุณ
สิงห์คำครับ
ครับอยู่กับคุณสิงห์คำนะครับคุณสิงห์คำครับมีความคิดเห็นอย่างไรบ้างเกี่ยวกับการจอดรถมอเตอร์ไซค์ใน มหาวิทยาลัยครับ
สำหรับการจอดรถในมหาวิทยาลัยนะครับสำหรับความคิดเห็นก็คือมองว่ายังเป็นไม่เป็นที่เป็นทางนะครับคือยังแบบหลายโซนอยู่คืออยากจะให้มีหลังคาให้กับ มหากับน้องๆที่มาเรียนด้วยนะครับเพราะตอนนี้คือจะไม่มีหลังคาเนาะแล้วก็จอดก็คือคนละที่คนละทางยังไม่เป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับครับผม
ส่วนที่จอดรถนี่มีเยอะไหมครับถ้าพูดถึง
ส่วนที่จอดรถจริงๆแล้วพูดถึงว่าก็มีเยอะอยู่นะครับ
แต่ไม่มีที่ร่มเนาะ
แต่ยังไม่มีที่ร่มให้กับน้องๆนักศึกษานะครับเพราะจริงๆแล้วควรจะมีที่ร่มให้กับน้องๆนักศึกษาด้วยครับผม
มีเพียงเท่านี้ใช่ไหมครับครับขอบคุณมากครับ
ครับผม ครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีนะคะ
สวัสดีครับ
ขอสัมภาษณ์หน่อยนะคะ
ครับ
ชื่ออะไรคะ
ชื่อคุณเอิร์ธครับ
คุณเอิร์ธค่ะ คุณเอิร์ธคะวันนี้นะคะ เราก็จะมาขอสัมภาษณ์หน่อยว่า มีความคิดเห็นยังไงกับการจอดรถจักรยานยนต์ในมหาวิทยาลัยของเราค่ะ
อ๋อก็อย่างว่านะครับ ไอในมหาลัยมันที่มันพื้นที่มันไม่ค่อยมีอยู่แล้ว
ค่ะ
แล้ว
ติดพุงหรือเปล่าคะ
แล้วเวลาว่าเรามาจอดหรือเช้าหรือสายมันจะไม่ค่อยทันเขาอะครับ
อื
คือ
ทำไมไม่ทันนะคะถ้ามาเช้า
ก็เขามาแย่งกันจอด
<laughs>
มันมีหลายพื้นที่ครับแต่ไม่ค่อย สะดวกเท่าไหร่
แล้วส่วนใหญ่คุณเอิร์ธจะจอดที่ไหนคะ
จอดหลังโรงอาหารนะครับ
อ๋อหลังโรงอาหาร
ร่มดี
ค่ะ อ๋อ
ครับ
ค่ะขอบวันนี้นะคะ ก็ขอขอบคุณคุณเอิร์ธมากเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สำหรับวันนี้ ยาวนานนะ
ใช่ ตั้งแต่ต้นวิดีโอจนถึงท้ายวิดีโอนะคะทีนี้ก็งานเลี้ยงก็ต้องมีเลิกลานะคะสำหรับวิดีโอเรานี้นะคะ
ครับ
ก็จะมาสรุปสาเหตุง่าย ๆเลยนะคะ ของการจอดรถจักรยานยนต์ในมหาวิทยาลัยของเราค่ะ
เราก็จะมาวิเคราะห์กันให้ฟังคร่าวๆเลยแล้วกันนะครับ ข้อแรกคือ ความขี้เกียจ
ใช่ค่ะ ความขี้เกียจนะคะ ความขี้เกียจของคนเรานะคะ ซึ่งเราจะจอดรถที่ไหนก็จอดได้ จอดไม่เป็นที่ไม่เป็นทางนะคะ
ถูกต้อง
เหมือนกับที่เขาได้ทางมหาลัยได้จัดเตรียมไว้ให้ค่ะ
เรามาดูกันข้อที่ 2กันเลยดีกว่านะครับ
ครับผม
คืออะไรครับ
คือความเห็นแก่ตัวค่ะความเห็นแก่ตัวนะคะ
ถูกต้อง
คือคนที่มาเช้าส่วนมากจะได้เปรียบกว่านะคะ
อืม
คือจะจอดรถที่ไหนก็ได้นะคะ ส่วนจอดกันอัดกันมาเรื่อยๆด้วยความที่ไม่เป็นระเบียบอยู่แล้วนะคะ คนที่มาสายค่ะ ก็จะแซงที่มันมีช่องว่าง ซึ่งจะไม่เป็นระเบียบค่ะ
อันไหนยกออกได้ก็จะยก
ใช
แล้วก็เสียบ
่ เสียบไปเลยค่ะ
อ่า
ประมาณนี้นะคะที่จากที่เราสัมภาษณ์มาค่ะ
ครับผม ท้ายสุดและสุดท้ายอยากฝากอะไรกับผู้ติดตามจนถึงปัจจุบันบ้างครับ
ค่ะ เตยนะคะอยากจะบอกให้เพื่อนๆว่าขอให้เพื่อนๆนะคะ จอดรถให้เป็นระเบียบนะคะกับทางที่มหาลัยของเราได้จัดเตรียมสถานที่ไว้ให้นะคะ
ครับผม
เพื่อ รถที่ดีของเรานะคะ รถที่เรารักจะได้ไม่ต้องเป็นรอยนะคะ แล้วก็ต้องไม่จอดไปเรื่อย
ครับผม
ตามที่เขาได้จัดเตรียมไว้ให้ค่ะ และสุดท้ายนะคะ เตยก็อยากจะขอฝากนะคะ คติอย่างหนึ่งค่ะ ของเราว่าใจเขาใจเราค่ะ
เรามักง่ายอย่างไรอย่าลืมนะครับเขาก็ลำบากเช่นนั้นนะครับ
ใช่ค่ะ และสุดท้ายนี้นะคะเตยขอให้เพื่อนๆนะคะ อย่าลืมติดตามชมที่เว็บเพจของเราได้ค่ะ ที่
ที่
ไหนเอ่ย
โอเคครับ
อ๋ อ To me ค่ะ
Talk to me ครับผม
อย่าลืมนะคะที่
Talk to me
ใช่ค่ะ แล้วเจอกันค่ะในคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เอาละค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราก็จะมาสำรวจกันนะคะ ว่าเพื่อนๆที่นั่งตรงนู้นค่ะ ว่าเขามีความคิดเห็นอย่างไรนะคะ ไปดูกันค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอสัมภาษณ์ <laughs> หน่อยได้ไหมคะ
อ๋อได้ครับได้ครับ
ได้ค่ะ ชื่ออะไรคะ
ชื่อคุณเอิร์ธครับ
เอิร์ธเหรอคะ ค่ะ วันนี้นะคะ เราจะมา
ไหว
คิดถึงคนที่ลำลอกคิดถึงเธอมากคิดถึงกว่าใคร
วายสวัสดีครับ เราก็พบกันอีกแล้วนะครับกับผู้สัมภาษณ์คนที่3กันเลยนะครับเดี๋ยวขอที่ใหม่ ขอขั้นใหม่